ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แฉกลุ่มทุนจีนสีเทาผมสนับสนุนคุณฮะแต่พักหลังๆเนี่ยคุณชูวิทย์ออกมายืนยันย้ำแบบซ้ำๆกันไปว่าบิ๊กบอสผู้บงการตัวใหญ่ชื่อจ้าว เหว่ยคุณต้องถามตัวคุณเองว่าคุณมีต้นทุนมีปูมหลังมีข้อมูลมากเพียงพอหรือเปล่าที่จะเล่นเรื่องนี้และคุณตกเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของประเทศทางตะวันตกคุณชูวิทย์ครับผมอยากจะเตือนคุณว่าอเมริกาเนี่ยไม่ใช่พ่อ พักหลังๆเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยเพื่อนรุ่นน้องผมคือชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เหมือนกับจะได้ยาดีลุกขึ้นมาแฉกลุ่มทุนจีนสีเทาที่มาประกอบอาชญากรรมในเมืองไทยแบบรัวๆเลยทั้งค้ายาเสพติดค้ามนุษย์เปิดบ่อนคาสิโนเปิดสถานบันเทิงต่างๆโดยเฉพาะเครือข่ายของตู้เห่าแต่พักหลังๆเนี่ยคุณชูวิทย์ออกมายืนยันย้ำแบบซ้ำๆกันไปว่าบิ๊กบอสผู้บงการตัวใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มมาเฟียจีนที่เข้ามาทำหากินในประเทศไทยนั้นชื่อจ้าว เหว่ยจ้าว เหว่ยนี่เป็นเจ้าของบ่อนคาสิโนคิงโรมันชาวจีนซึ่งอยู่ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวตรงข้ามอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายผมเอารูปให้ดูนะครับยิ่งใหญ่มโหฬารมากนอกจากนั้นแล้วคุณชูวิทย์ยังตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไม่มีเรื่องยาเสพติดทำไมจ้าว เหว่ยถึงต้องโดนบัญชีดำแบล็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศจากอเมริกาเอาล่ะท่านผู้ชมครับก่อนที่จะลงลึกเข้าไปว่าคุณชูวิทย์กระโดดเข้ามาจับเรื่องจ้าว เหว่ยแล้วคุณชูวิทย์ต้องเข้าใจในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์หน่อยแล้วผมก็จะอธิบายคุณชูวิทย์ฟังเลยนะเป็นน้องนุ่งคนหนึ่งว่าข้อมูลที่คุณชูวิทย์ได้มานั้นมันได้มาจากกลุ่ม CIA หรือกลุ่มทางตะวันตกที่กล่าวหาจ้าว เหว่ยมานมมานานแล้วแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเรามาถามกันว่าจ้าว เหว่ยคือใครจ้าว เหว่ยตอนนี้เนี่ยตำแหน่งเขาคือประธานกรรมการบริหารเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำและประธานกลุ่มบริษัทดอกงิ้วดำจำกัดดอกงิ้วดำคือดอกงิ้วดอกเงี้ยวที่เราใช้คนเหนือใช้ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวหรือที่เขาเรียกภาษาจีนเขาเรียกมู่เหมียนหวาเป็นดอกไม้ที่ขึ้นในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำจ้าว เหว่ยเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่เกิดในครอบครัวชาวนาที่ยากจนที่มณฑลเหยหลงเจียงทางชายแดนตอนเหนือของจีนครอบครัวมีลูก9คนจ้าว เหว่ยเป็นลูกคนกลางก็คือว่าคนที่5พ่อเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในกระเพาะตั้งแต่เขาอายุได้แค่5ขวบเขาเลยต้องดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองอย่างลำบากยากเย็นแสนเข็ญจ้าว เหว่ยพูดนะครับว่าครอบครัวยากลำบากมีลูกก็หลายคนที่แม่ต้องดูแลอยู่คนเดียวอารมณ์ก็เลยไม่ดีผมจึงต้องใช้คำว่าวัยเด็กของผมลำบากยากเย็นแสนเข็ญเขาเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อจีนสมัยวัยเด็กจ้าว เหว่ยเรียนหนังสือแค่ประถม4ปีเพื่อเรียนประถมศึกษาเพียง4ปีครึ่งแล้วก็ออกมาช่วยแม่หาเลี้ยงครอบครัวอาชีพแรกเขาทำคือเป็นแพทย์แผนจีนจ้าว เหว่ยบอกว่าตอนนั้นถึงแม้ว่า ผมจะมีประสบการณ์ในการรักษาน้อยแต่ก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากจนกว่าเราโดยเฉพาะที่เป็นโรคร้ายแรงต่างๆบางคนนั้นผมต้องควักกระเป๋าตัวเองช่วยเหลือพวกเขาพอได้รับความเคารพจากคนไข้ในช่วงนั้นผมก็สร้างความมั่นใจความภูมิใจกับตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆอาชีพแพทย์แผนจีนไม่สามารถจะสร้างรายได้เพียงพอให้ครอบครัวจ้าว เหว่ยโดยเฉพาะให้แม่สุขสบายขึ้นได้เขาเลยเปลี่ยนตัวเองไปทำการค้าไม้เมื่อช่วงเข้าสู่วัยรุ่นเขาเห็นช่องทางทำหากินก็เลยไปค้าขายที่กวางเจาและลงทุนทำธุรกิจที่มาเก๊าความที่เขาฉลาดเขามองเห็นช่องทางเมื่อรวบรวมเงินได้มากพอเขาก็ไปเช่าพื้นที่ในคาสิโนเพื่อเปิดเป็นบ่อนของตัวเองพอย่างเข้าวัยกลางคนจ้าว เหว่ยเริ่มขยายการลงทุนในพื้นที่อื่นตอนนั้นตามเขตชายแดนพม่าเกิดเขตปกครองพิเศษจ้าว เหว่ยประสบโอกาสก็เลยลงทุนในบ่อนคาสิโนที่เมืองลาทางตะวันออกเฉียงเหนือพม่าซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นลาสเวกัสแห่งรัฐฉานมีลูกค้าเป็นกลุ่มชาวจีนที่ข้ามชายแดนมาแต่ภายหลังธุรกิจเติบโตยากจึงเริ่มหาทำเลใหม่ก่อนที่เขาจะมาเลือกพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษของลาวในปี 2550 คศ 2007 ผู้นำลาวได้ชักชวนเข้ามาลงทุนทำแหล่งท่องเที่ยวอันเป็นจุดกำเนิดของโครงการ Kings Roman Casino จ้าว เหว่ยบอกว่าตอนที่ผมมาครั้งแรกเป็นฤดูที่ดอกงิ้วแดงกำลังบานพอดีผมเห็นภูมิประเทศแล้วสวยงามมากเป็นจุดบรรจบเขตแดนของ3ประเทศใจผมชอบดอกงิ้วเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอันนี้คือ2จุดที่ประทับใจแต่ข้อเสียก็คือว่าชื่อเสียงที่ไม่ดีของสามเหลี่ยมทองคำซึ่งเพื่อนๆก็พยายามเตือนและดึงรั้งผมเอาไว้แต่ผมคิดแล้วคิดอีกกลับมาดูที่นี่3รอบในที่สุดผมก็คิดได้ว่าประวัติศาสตร์เปิดโอกาสทองนี้ให้ผมแล้วผมต้องตัดสินใจเดินหน้าเพื่อเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆอย่างไม่ต้องกลัวมันและเขาบอกว่าแม้ว่าการเปลี่ยนแปลง3พื้นที่สามเหลี่ยมทองคำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวจะยากลำบากแต่จ้าว เหว่ยเปรียบเทียบชีวิตตัวเองสมัยวัยเด็กว่าก็ยากลำบากมากแค่นี้เขาทนได้แน่นอนบ่อนคาสิโนคิงโรมันตั้งอยู่ที่บ้านต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายและจังหวัดท่าขี้เหล็กรัฐฉานประเทศเมียนมามีลักษณะเป็นอาคารรูปโดมและตึกมงกุฎรายล้อมด้วยโรงแรมที่ดูทันสมัยกลางคืนมีแสงสีพร้อมกับเพลงจีนแว่วข้ามแม่น้ำโขงมาฝั่งไทยมีการเปรียบเทียบว่าคิงโรมันนั้นคือหมาเก๊าแห่งลุ่มแม่น้ำโขงแต่ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นสามเหลี่ยมทองคำในอดีตยุคขุนสารุ่งเรืองได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดระดับโลกมีทั้งฝิ่นเฮโรอีนถูกส่งกระจายเข้าไทยผ่านไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกจนสิ้นสุดยุคขุนสากองกำลังชนกลุ่มน้อยของพม่าก็แยกตัวเติบตัวขึ้นมาทดแทนขุนสาขึ้นหลายกลุ่มท่านผู้ชมคงจำได้ไหมว่าผมเคยพูดเรื่องกรณีในหน่อคำอดีตลูกน้องขุนสาซึ่งเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2554 ได้จู่โจมเรือขนส่งสินค้าสัญชาติจีน2ลำถูกโจมตีในขณะซึ่งล่องอยู่บนแม่น้ำโขงช่วงสามเหลี่ยมทองคำเป็นพรมแดนระหว่างประเทศพม่ากับไทยเจ้าหน้าที่บนเรือชาวจีนทั้ง13คนบนเรือถูกฆาตกรรมและทิ้งศพลงแม่น้ำแต่วันนี้พื้นที่สัมปทานริมฝั่งแม่น้ำโขงสามเหลี่ยมทองคำกลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำที่เมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนของเราแต่มหาอำนาจอย่างประเทศอเมริกายังคงกล่าวหาพาดพิงบ่อยครั้งว่าที่นี่เป็นแหล่งไม่พึงประสงค์เป็นแหล่งพักยาเสพติดแหล่งฟอกเงินแหล่งค้าอาวุธสงครามแหล่งการก่ออาชญากรรมนี่คือที่มาของพูดของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่พยายามชี้เป้าว่าหัวหน้าของบรรดาแก๊งมาเฟียจีนในไทยก็คือจ้าว เหว่ยเจ้าของอาณาจักรคิงโรมันพักตรงนี้สักครู่ท่านผู้ชมครับผมจะย้อนกลับไปนิดหนึ่งลุ่มแม่น้ำโขงเป็นลุ่มแม่น้ำที่สำคัญมากที่ผูกพันกับประเทศ5ประเทศ มีไทยมีจีน มีลาวมีเขมร มีเวียดนามและมีพม่า6ประเทศลุ่มแม่น้ำโขงนั้นประเทศจีนและก็ประเทศกลุ่มที่อยู่ติดแม่น้ำโขงพยายามจะรวมตัวกันแล้วก็ผลักดันให้แม่น้ำโขงนั้นเป็นแม่น้ำแห่งสันติภาพปลอดยาเสพติดแม่น้ำการค้าขายและการท่องเที่ยวอเมริกานั้นไม่ต้องการให้มีการรวมตัวในกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงก็เลยเข้าไปแทรกแซงหรือไปกดดันใช้อิทธิพลกับประเทศไทยให้ประเทศไทยไม่ต้องเข้ามาร่วมในโครงการลุ่มแม่น้ำโขงทั้งที่ประเทศไทยได้ไปเซ็นสัญญาตกลงกันแล้วว่าจะร่วมมือกันเขาเรียกว่าปฏิญญาเมืองสัญญาที่เกาะไหหลำแต่พอเข้ามาที่จะลงสัตย์ปฏิญาณอีกครั้งหนึ่งเพื่อมีปฏิบัติการประเทศไทยถอยตัวและไม่ร่วมด้วยแล้วก็ประเทศอเมริกาและญี่ปุ่นก็ขัดขวางโดยอ้างว่าแม่น้ำโขงนั้นเขาสามารถที่จะมาร่วมลงทุนได้ซึ่งผมเคยพูดเรื่องนี้มาแล้วคือพูดง่ายๆว่าแม่น้ำโขงมันเป็นลำน้ำแห่งการเมืองระหว่างประเทศจริงๆคืออเมริกาต้องการจะหยุดยั้งการกระจายอิทธิพลของจีนในลุ่มแม่น้ำโขงก็เลยต้องไปดึงลาวไปดึงเขมรไปดึงเวียดนามไปดึงพม่าไม่ได้ก็เลยต้องดึงไทยไม่ให้เข้าไปร่วมซึ่งก็เลยทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่เสียโอกาสในการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงโดยปล่อยให้5ประเทศนั้นพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงไปอีกประการหนึ่งลาวนั้นเป็นประเทศที่ใกล้ชิดกับจีนมากอเมริกาก็มองว่าจ้าว เหว่ยนั้นคือตัวแทนของจีนที่มาลงทุนในประเทศลาวและสร้างอิทธิพลนั่นคืออิทธิพลของจีนนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วอเมริกาก็เลยใส่ร้ายป้ายสีว่าจ้าว เหว่ยนั่นคือต้นตระกูลของการค้ายาเสพติดที่ลาวนะฮะเพื่อป้ายสีซึ่งข่าวนี้เคยลงในที่ CNN มาหลายครั้งแล้วข่าวดังกล่าวนี้เนี่ยเมื่อวันเสาร์ที่3ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยจ้าว เหว่ยอายุ70แล้วเจ้าอาณาจักรสามเหลี่ยมทองคำออกมาเปิดใจจ้าว เหว่ยบอกว่าตอนเด็กนั้นผมมีชีวิตที่ยากลำบากมากและวัฒนธรรมจีนหล่อหลอมให้เป็นคนตอบแทนบุญคุณคนและเป็นอย่างนี้เมื่อได้มาอยู่สปป.ลาวผมก็เร่งพัฒนาโดยมีการปลูกต้นไม้แล้วกว่า 400,000 ถึง 500,000 ต้นนับตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เมื่ออายุได้ 56 ปี วันนี้พัฒนาพื้นที่เพื่อให้มีความเจริญมั่นคง เขาก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงถูกพาดพิงอยู่เสมอ จ้าว เหว่ยเขาบอกว่าเขาเป็นนักธุรกิจจีนคนหนึ่งที่มีโอกาสเข้ามาพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษในสปป.ลาวไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเลยแม้แต่นิดเดียวก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงมีการกล่าวอ้างว่าตัวเขาเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทาในประเทศไทยโดยโยงตัวเขาเองเข้าไปกลุ่ม5เสือมังกรซึ่งเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้และเขาบอกว่านักลงทุนจีนลงทุนทั่วโลกเลยแต่ทำไมมามุ่งเป้าที่เขาจ้าว เหว่ยบอกว่าถ้ามีแล้วเอาหลักฐานมาพิสูจน์กันหน่อยได้ไหมเพราะว่าอเมริกามากล่าวหาจ้าว เหว่ยในแหล่งข่าวในข่าวที่ CNN เคยลงก็ไม่มีหลักฐานอะไรนอกจากฟังเขาเล่าว่าจากตัวแทนผู้ปราบปรามยาเสพติดของอเมริกาคือ DEA ซึ่งมโนขึ้นมาบอกว่าจ้าว เหว่ยนั่นคือเจ้าใหญ่ในการค้ายาเสพติดซึ่งจ้าว เหว่ยคิดว่ามันไม่ยุติธรรมจ้าว เหว่ยบอกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำที่เขานำกลุ่มดอกงิ้วดำซึ่งเป็นกลุ่มทุนจีนคือเข้ามาระดมทุนจีนเอามาพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจนี้เขาได้สัมปทานถึง99 ปีมันไม่ใช่แดนสนธยาหรือน่ากลัวมันอย่างคนที่เข้าใจเพราะทุกวันนี้มีการพัฒนาให้มีการเจริญรุ่งเรืองอย่างหลากหลายแล้วก็มีความปลอดภัยคนที่มาจะทราบดีโดยเฉพาะยิ่งนักท่องเที่ยวจะรู้ดีว่าจ้าว เหว่ยพูดนะครับว่าพวกเราพร้อมให้การต้อนรับเมื่อมาถึงก็ได้สัมผัสวิถีชีวิตชาวจีนและชาวลาวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆอาหารวัฒนธรรมและส่วนกรณีคาสิโนที่เรียกว่า Kings Roman นั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งหมดทุกวันนี้จ้าว เหว่ยบอกว่ามีกลุ่มทุนจากประเทศสิงคโปร์โดยนำโดยคนหนุ่มชื่อสกายอายุ 49 ปีมาเช่าคาสิโนบริหารต่อในนามอาลูซี่คาสิโนแล้วสถานบันเทิงอาลูซี่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำผมเอารูปให้ดูนะฮะจ้าว เหว่ยย้ำเลยว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเป็นพื้นที่พัฒนาเพื่อการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวซึ่งเขาพยายามพัฒนาให้ก้าวสู่ระดับโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการท่องเที่ยวซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลลาวและนักลงทุนรู้ดีอยู่แล้วว่าพวกเรามีเป้าหมายยังไงเราเดินมาไกลเกินกว่าที่จะให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สีเทาและเราจะไม่เสียเวลากับเรื่องที่ไม่จริงดังนั้นด้วยจ้าว เหว่ยบอกว่าผมจะให้ความจริงเป็นเครื่องพิสูจน์โดยไม่จำเป็นต้องแก้ข่าวใดๆจ้าว เหว่ยไม่รู้จักชูวิทย์ก็เลยถามว่าชูวิทย์เป็นใครส่วนกรณีอเมริกาขึ้นแบ็คลิสต์นั้นจ้าว เหว่ยตอบว่าเขาไม่ได้ความสนใจอะไรและมองว่าสหรัฐอเมริกาพยายามบอกกล่าวให้คนทั่วโลกเข้าใจผิดมาตลอดพยายามใส่หมวกให้คนอื่นเป็นมาเฟียหรือค้ายาเสพติดนี่คือนิสัยของอเมริกาแล้วการทำเช่นนี้ก็คือการหยุดยั้งการขยายอิทธิพลของประเทศจีนเนื่องจากเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำในวันนี้คือพื้นที่สีขาวมีความปลอดภัยและเป็นแหล่งลงทุนที่ในอนาคตจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกที่ไม่มีใครมองข้ามไปได้อีกเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นจ้าว เหว่ยได้รับสัมปทานจากรัฐบาลลาว 99 ปีมีพื้นที่ที่เข้าไปพัฒนาแล้วประมาณ 13,581 ไร่มีการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานถนนไฟฟ้าธนาคารพาณิชย์อาคารพาณิชย์ท่าเรือโรงแรมรีสอร์ทสถานบันเทิงคาสิโนร้านอาหารศูนย์การแสดงและตลาดชายแดนล่าสุดได้มีการโครงการก่อสร้างที่แล้วเสร็จตอนนี้เสร็จไปแล้วคือสนามบินสากลบ่อแก้วสร้างสนามบินเลยนะท่านผู้ชมห่างจากศูนย์กลางเขตเศรษฐกิจประมาณ5กิโลเมตรเองเนื้อที่ประมาณ300เฮกตาร์ใช้งบประมาณประมาณ 6,000 ล้านบาทมีตลาดน้ำหรือตลาดฮีทคองประเพณีใช้งบประมาณ 3,500 ล้านบาทท่านผู้ชมครับว่ากันว่ากลุ่มดอกงิ้วคำยังมีพื้นที่รอบนอกรอพัฒนาอยู่อีกหลายหมื่นไร่ผมจะเอารูปราวรูปต่างๆให้ดูนะฮะขึ้นมาดูท่านผู้ชมจะเห็นสนามบินบ่อแก้วนะฮะซึ่งเสร็จแล้วอีกหน่อยก็จะมีเครื่องบินพานักท่องเที่ยวจีนแทนที่จะไปมาเก๊าก็จะบินมาที่ลงที่เขตเศรษฐกิจพิเศษนี่เลยนะฮะโดยที่บายพาสเชียงรายไปหมดทั้งสิ้นคุณชูวิทย์เองก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจมากที่จ้าว เหว่ยถูกแบล็คลิสต์ไม่ได้วีซ่าแล้วคุณชูวิทย์ภูมิใจมากที่ตัวเองมีวีซ่าไปอเมริกา แต่อีกฝ่ายถูกแบล็คลิสต์ผมไม่รู้ว่าคุณชูวิทย์ไปเอากระบวนทัศน์ concept แบบนี้มาจากไหนว่าการได้วีซ่าไปอเมริกานั่นมันเท่ส่วนไอ้คนถูกแบล็คลิสต์นั้นมันไม่เท่ผมว่าไม่ใช่คุณชูวิทย์ฟังรุ่นพี่คุณพูดอธิบายให้ดีๆผมไม่อยากให้คุณหลงทางคุณชูวิทย์มาตอบโต้จ้าว เหว่ยบอกว่าจ้าว เหว่ยไม่ต้องมารู้จักชูวิทย์หรอกเพราะว่าชูวิทย์เป็นคนกระจอกแต่คนที่รู้จักคุณคืออเมริกาซึ่งจ้าว เหว่ยคุณต้องไปถามอเมริกาว่าทำไมถึงขึ้นแบล็คลิสต์แล้วก็คุณชูวิทย์บอกว่าย้อนถามคนว่าคือแล้วย้อนถามเหตุใดคนกระจอกอย่างชูวิทย์จึงได้วีซ่าเข้าอเมริกาได้แต่ทำไมคนมีระดับจ้าว เหว่ยถึงเข้าอเมริกาไม่ได้คุณคือคุณชูวิทย์เทิดทูน วีซ่าอเมริกาว่ามันเหมือนกับเป็นองค์การสวรรค์เลยนะถ้าใครได้วีซ่าเข้าอเมริกานี่ต้องเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษที่เหนือกว่าชาวบ้านทั่วๆไปคุณชูวิทย์บอกว่าคนกระจอกอย่างผมไปอเมริกาได้ตลอดแล้วคุณล่ะไปได้ไหมประเด็นนี้ต่างหากเป็นเรื่องน่าคิดเพราะการที่อเมริกาขึ้นแบล็คลิสต์ใครไม่ได้ขึ้นง่ายๆไม่จริงคุณชูวิทย์ขึ้นง่ายชิบหายเลยผมจะบอกคุณรู้เดี๋ยวผมจะยกอย่างให้ฟังทุกวันนี้ธุรกิจพนันคาสิโนถามว่าลูกค้าน้อยมากลูกค้ามาเล่นจะเป็นใครแต่พนันออนไลน์ทำรายได้คุณเดือนละเป็นพันๆล้านอเมริกาคงไม่ขึ้นแบล็คลิสต์เพราะแค่เรื่องที่จ้าว เหว่ยทำการพนันออนไลน์หรือเป็นเจ้าพ่อคาสิโนแน่เพราะอเมริกาก็มีคาสิโนแล้วจะขึ้นแบล็คลิสต์เรื่องอะไรถ้าไม่ใช่ยาเสพติดคุณชูวิทย์ครับผมจะพูดกับคุณนะผมเป็นรุ่นพี่คุณที่อัสสัมชัญศรีราชาผมอยากจะเตือนคุณว่าอเมริกาเนี่ยไม่ใช่พ่อคนที่ได้วีซ่าอเมริกาผมจะถามต่อว่าแล้วยังไงอะทุกวันนี้คุณยังไม่รู้หรือว่าอเมริกามันทำความพินาศชิบหายอะไรให้คนในโลกนี้บ้างคุณรู้หรือเปล่าวันนี้อเมริกาเนี่ยมันปล้นน้ำมันที่บ่อน้ำมันในซีเรียมันแอบปล้นน้ำมันที่อยู่ในประเทศซีเรียแล้วขนส่งออกมาส่งให้กับประเทศของมันผมสนับสนุนคุณฮะและผมเห็นใจและผมชมเชยคุณว่าคุณกล้าหาญมากที่คุณออกมาเดินหน้าแฉทุนจีนสีเทามาเฟียจีนแต่คุณต้องแยกแยะว่าเรื่องธุรกิจสีเทาทุนจีนทุนการพนันอาบอบนวดค้าประเวณีเรื่องหวยเรื่องบ่อนเรื่องซ่องเรื่องยาเสพติดคุณอาจจะเชี่ยวชาญมากเพราะคุณก็เป็นหนึ่งในตองอูในเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ข้อมูลต่างๆเท่าคุณแต่การที่คุณก้าวไปพาดพิงถึงจ้าว เหว่ยกล่าวหาว่าเขาเป็นเจ้าพ่อยาเสพติดเป็นเจ้าพ่อใหญ่ทุนจีนในเมืองไทยแล้วทำให้ถูกอเมริกาแบล็คลิสต์นั้น คุณต้องรู้ก่อนนะครับว่าคุณกำลังก้าวไปเกี่ยวข้องกับเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องการเมืองระหว่างประเทศคุณต้องถามตัวคุณเองว่าคุณมีต้นทุนมีปูมหลังมีข้อมูลมากเพียงพอหรือเปล่าที่จะเล่นเรื่องนี้ไม่ใช่คุณไปฟังเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดแล้วมันก็มโนให้คุณฟังหรือว่าคนที่เขาเล่าให้คุณฟังเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในข้อมูลข่าวสารของ CIA ของสถานทูตอเมริกาที่คอยป้อนข้อมูลแบบนี้ให้ผมอยากจะเอาข้อมูลบางอย่างให้คุณดูเอาไปคิดเอาไปพิจารณาดูก่อนผมจะเอาข้อมูลปัจจุบันให้ดูเนี่ยผมจะเล่าถึงวีรกรรมของอเมริกาคุณชูวิทย์คุณน่าจะจำอาจารย์สุรศักดิ์นานานุกูลได้อาจารย์สุรศักดิ์นานานุกูลเนี่ยท่านเป็นคนเรียนหนังสือเก่งมากเคยอยู่ธนาคารกรุงเทพในระดับผู้บริหารระดับสูงแล้วเข้ามาช่วยพลเอกชวลิตยงใจยุทธในการทำงานเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแค่14วันแล้วพลเอกชวลิตก็ลาออกไปคุณสุรศักดิ์นั้นได้รับการติดต่อมาจากคนสองคนที่บอกว่าประเทศอิรักซึ่งตอนนั้นถูกบอยคอตจากสหประชาชาติเหตุผลเพราะว่าไปรุกรานประเทศคูเวตว่าจะซื้อน้ำมันคุณสุรศักดิ์ก็เดินทางไปที่อเมริกาและคุณสุรศักดิ์ถูกจับพร้อมกับคนที่ไปด้วยเช่นคุณอำนาจวรชาติหรือมีชาวสิงคโปร์อีกคนหนึ่งที่ไปด้วยปรากฏว่าคุณสุรศักดิ์โดนจับกุมตัวอยู่กับ2ปีในสุดเรื่องก็ขึ้นศาลปรากฏว่าคดีนี้ไม่มีความผิดเกี่ยวน้ำมันเลยแต่ว่าอัยการบอกถ้างั้นต้องสารภาพว่าเอาเงินเข้าในประเทศอเมริกามากกว่ากฎหมายกำหนดและเสียค่าปรับ100เหรียญสหรัฐปรากฏว่าคำสั่งศาลออกมาคุณสุรศักดิ์ไม่ได้ผิดเรื่องซื้อขายน้ำมันเพราะไม่มีการซื้อขายอัยการไม่รู้จะเอาผิดยังไงก็เลยเอาผิดให้รับสารภาพว่าเอาเงินเข้ามาเกินกำหนดเกิน 10,000 ดอลลาร์โดยที่ไม่แจ้งให้ทราบแต่คุณชูวิทย์ครับอเมริกาจับดร.สุรศักดิ์เอาไว้เกือบ2ปีแปลว่าอะไรแปลว่าคุณมีวีซ่าอเมริกาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่องค์การสวรรค์นะครับบางครั้งการมีวีซ่าอเมริกานั้นก็คืออเมริกาให้วีซ่าคุณเอาไว้แล้วรอจังหวะถ้าคุณเป็นศัตรูกับอเมริการอจังหวะที่คุณไปอเมริกาปังปั๊บมันก็ถือโอกาสจับคุณคุณสุรศักดิ์เสียชีวิตไปแล้วน่าเสียดายมากนี่ไม่ใช่เฉพาะคุณสุรศักดิ์อย่างเดียวนะยังมีอีกท่านผู้ชมและคุณชูวิทย์ครับประเทศอเมริกาจับกุมผ่านแคนาดาใน นางเมิ่งหว่านโจหัวหน้าการเงินของหัวเว่ยเมื่อเดือนธันวาคม 2561 กล่าวหาว่าบริษัทลูกหัวเว่ยส่งชิ้นส่วนที่ผลิตในสหรัฐไปยังอิหร่านหรือประเทศอื่นเข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมายคว่ำบาตรขนาดอยู่ในแคนาดาทรานสิตก็คือว่าบินกลับมาเพื่อที่จะเปลี่ยนเครื่องบินที่แคนาดายังถูกจับดำเนินคดีอยู่2ปีกว่าจนในที่สุดแล้ว อเมริกาหาเหตุไม่เลยจำเป็นต้องปล่อยตัวออกไปอีกประการหนึ่งอีกคนหนึ่งชื่อเฟเดริกเปียรุชีเป็น CEO ของบริษัทอัลสตรอมยักษ์ใหญ่สัญชาติฝรั่งเศสอยู่ในธุรกิจพลังงานธุรกิจขนส่งธุรกิจรถไฟธุรกิจรถไฟความเร็วสูงผลิตอุปกรณ์รถไฟความเร็วสูงมีธุรกิจอุปกรณ์กำเนิดกระแสไฟฟ้าที่เขาเรียกว่า generator อัลสตรอมมีส่วนแบ่งในตลาดในโลกนี้ 15% คู่แข่งสำคัญของอัลสตรอมคือ GE หลังจากถูกจับแล้วเปียรุชชี่คิดว่าเขาไม่น่าจะโดนอะไรนักหนาเพราะเขาไม่ได้เป็นคนจัดการเรื่องเงินทอนคือไม่มีการเอาเงินจ่ายใต้โต๊ะซึ่งผิดกฎหมายอเมริกาแต่เขาคิดผิดเพราะว่าเขาถูกตั้งข้อหาว่าเขาได้อนุมัติการจ่ายเงินสินบนภายใต้กฎหมายต่อต้านการคอร์รัปชันเป็นการขยายขอบเขตอำนาจของอเมริกาให้ครอบจักรวาลตราบใดที่คุณใช้เงินดอลลาร์เปียรุชชี่เนี่ยเมื่อถูกปล่อยตัวออกมาหลังจากถูกจำคุกอยู่ประมาณระยะเวลาหนึ่งเขาพูดว่าตอนนั้นเขาจับผมเพื่อสร้างแรงกดดันไปยัง CEO ของอัลสตรอมเพราะในช่วงนั้นผมมีความใกล้ชิดกับประธานบริษัทการจับตัวผมก็เหมือนจับตัว CEO อัลสตรอมถูกบีบให้ขายหุ้น 70% ให้กับคู่แข่งจากสหรัฐก็คือ GE General Electric คุณชูวิทย์รู้เรื่องพวกนี้บ้างหรือเปล่าเท่ากับว่าอัลสตรอมถูกตัดแขนตัดขาทางด้านธุรกิจจนหมดสิ้นนอกจากเปียรุชชีแล้วนายลอเรนซ์ฮอว์กินส์รองประธานภาคพื้นเอเชียอัลสตรอมก็ถูกอเมริกาจับกุมด้วยทำให้ประธานอัลสตรอมต้องประกาศทันทีว่ามีแผนจะขายธุรกิจพลังงานให้กับ GE มูลค่า 13,000 ล้านดอลลาร์ในที่สุดอัลสตรอมถูกอเมริกาปรับเงินจำนวนหลายร้อยล้านดอลลาร์ส่วนเปรุชชีถูกจำคุก 2 ปีคุณชูวิทย์ครับนี่คือแรงจูงใจหลักของอเมริกาที่ออกวีซ่าให้คุณภาคภูมิใจเหลือเกินในการดำเนินคดีเปรุชชีอัลสตรอมถูกบีบบังคับให้ยอมขายกิจการบางส่วนให้ GE เปิดโอกาสให้ GE เข้ามายึดอัลสตรอมเปียรุชชีเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลเป็นภาษาอังกฤษชื่อ The American Trap ตีเป็นครั้งแรกในปี 2562 เปียรุชชีบอกว่าอัลสตรอมเปรียบไปแล้วเหมือนกับหัวเว่ยของสหรัฐแต่ถูกสหรัฐแบล็กเมย์บังคับให้ซื้อไปหน้าด้านๆผมจะเล่าให้คุณจะฟังอย่างนะเลยนะคุณนี่เป็นรุ่นน้องผมช่วงนี้ผมไม่อยากจะโทรศัพท์หาคุณหรอกเพราะคุณห้าวเป้งมากผมเลยต้องเอาข้อมูลข้อเท็จจริงคุณฟังคุณก็คงรู้ใช่ไหมว่าระดับผมก็ต้องมีวีซ่าเข้าอเมริกาผมได้วีซ่าเข้าอเมริกาตั้งแต่สมัยวีซ่าเข้าอเมริกาให้เข้าตลอดชีวิตตอนหลังเปลี่ยนกฎมาว่ามีระยะเวลาอายุความแค่10 ปี อายุการเข้าอเมริกา10 ปีพ้น10 ปีต้องขอใหม่คุณชูวิทย์รู้มาผมไม่เคยคิดที่จะเข้าอเมริกาด้วยสาเหตุหลายประการประการที่สำคัญผมรู้ว่าเขาไม่ได้แบล็คลิสต์ผมอะแต่เขากากบาทตัวผมไปเลยผมเข้าไปอเมริกาเมื่อไหร่เนี่ยเขาต้องมีเหตุในการจับผมเหมือนกับที่เขาหาเหตุกับดร.สุรศักดิ์นานานุกูลหรือนายเปียรุชชีของอัลสตรอมเพราะอะไรเพราะผมเนี่ยเป็นตัววิพากษ์วิจารณ์ประเทศสหรัฐอเมริกาในประเทศไทยอย่างเต็มที่ผมเป็นคนเปิดโปงสถานกงสุลอเมริกาที่สร้างที่เชียงใหม่ว่าใช้งบประมาณตั้งหมื่นกว่าล้านคุณชูวิทย์ไม่ต้องกังวลหรอกผมลงเครื่องที่ไหนจะนิวยอร์กหรือจะลอสแองเจลิสก็ตามเนี่ยผมจะถูกเชิญตัวเข้าคุกทันทีเลยข้อหาอะไรมีเยอะแยะไปหมดเลยเหมือนกับข้อหาดร.สุรศักดิ์ในที่สุดแล้วหาข้อหาไม่เจอแต่ถูกจำคุกไป2 ปีเปียรุชชีก็ถูกจำคุกไป2 ปีกว่าแล้วในที่สุดก็ต้องยกฟ้องดร.สุรศักดิ์คือปรับในข้อหาเอาเงินเข้าอเมริกามากส่วนเปียรุชชีนั้นก็ถูกข้อหาว่าติดสินบนประเทศอินโดนีเซียซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับอเมริกาเป็นเพียงแต่ว่าอัลสตรอมมีธุรกิจทำที่อเมริกาก็เลย ขยายขอบเขตอำนาจลงไปเมืองหวานโจวก็เช่นกันเพราะอเมริกาต่อต้านหัวเว่ยผมก็เหมือนกันอยู่ในบัญชีดำไม่ต้องกังวลนะครับเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาผมไม่ไปขอวีซ่าเข้าประเทศคุณผมไม่คิดจะเข้าประเทศคุณเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะประเทศคุณเป็นประเทศเป็นรัฐที่ล้มเหลวคนจนเต็มไปหมดมีการเหยียดผิวคนเอเชียโดนคนผิวดำคนผิวขาวทำร้ายร่างกายคนอเมริกาเป็นคนที่ประเทศรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ก่อสงครามขึ้นมาทั่วโลกมีฐานทัพอยู่ 600-700 แห่งทั่วโลกไม่รู้มีไว้ทำไมบ้านอยู่ถึงอเมริกาแต่มาเสือกในเอเชียแปซิฟิกปลุกปั่นให้จีนกับไต้หวันทะเลาะกันทั้งที่ไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนปลุกปั่นให้เกาหลีใต้และญี่ปุ่นมาร่วมมือเพื่อคานอำนาจจีนการคานอำนาจจีนนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จ้าว เหว่ยโดนเพราะว่าถ้า Kings Roman หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สปป.ลาวนั้นเจริญเติบโตเจริญรุ่งเรืองมากก็เท่ากับอิทธิพลของจีนโดยผ่านทางจ้าว เหว่ยสามารถจะปักหลักลงไปในประเทศลาวได้แล้วซึ่งจริงๆแล้วจีนก็ปักหลักในประเทศลาวได้มาอยู่แล้วเอาล่ะผมจะเอาข้อมูลบางอย่างให้คุณชูวิทย์ได้ดูบ้างคุณชูวิทย์ครับลาวมอบเหรียญกล้าหาญให้จ้าว เหว่ยช่วยแก้ปัญหายาเสพติดในสามเหลี่ยมทองคำคุณชูวิทย์คุณคิดว่าประเทศลาวเป็นคนโง่หรือไงถ้าจ้าว เหว่ยมันค้ายาเสพติดจริงเป็นหัวหน้าค้ายาเสพติดจริงตั้งแต่แรกเริ่มแล้วเขาคงไม่ได้รับสัมปทาน 99 ปีในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษหรอกถูกไม่ถูกคุณชูวิทย์และมิหนำซ้ำลาวยังมอบเหรียญกล้าหาญช่วยแก้ปัญหายาเสพติดในสามเหลี่ยมทองคำ1 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี้ยเจ้าแขวงบ่อแก้วกองบัญชาการทหารแขวงบ่อแก้วทำพิธีประดับเหรียญไซพิละอาจหารชั้น2ให้จ้าว เหว่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ประเทศลาวมอบให้แก่บุคคลใดคนหนึ่งเพื่อแสดงความระลึกถึงคุณงามความดีความองอาจกล้าหาญที่บุคคลนั้นได้สร้างแก่หน่วยงานพื้นที่หรือประเทศลาวในคำพูดนะฮะชัดเจนว่าจ้าว เหว่ยมีส่วนในการปกปักรักษาขอบเขตดินแดนความสงบปลอดภัยและการแก้ไขปัญหายาเสพติดอื่นๆอยู่ในเขตและนอกเขตเศรษฐกิจพิเศษคุณชูวิทย์ครับอย่าไปดูถูกสติปัญญาของลาวเขาเป็นเจ้าของบ้านใครทำอะไรเนี่ยเขารู้หมดการที่เขาเหรียญกล้าหาญจ้าว เหว่ยนี่แสดงว่าเขาเห็นแล้วว่าจ้าว เหว่ยไม่ได้เป็นพิษภัยต่อลาวแต่มาช่วยประเทศลาวไม่ใช่แค่ลาวนะคุณชูวิทย์ถ้าคุณย้อนหลังไปดูจีนในสถานีโทรทัศน์ CCTV จีนเคยสัมภาษณ์จ้าว เหว่ยในฐานะนักธุรกิจที่เข้ามาพัฒนาพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำด้วยในรายการไฉจื้อเหรินอู้คุณลองคิดดูถ้าจ้าว เหว่ยเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ของสามเหลี่ยมทองคำจริงสถานีโทรทัศน์ทางการจีนเขาจะให้ออกอากาศบทสัมภาษณ์และไปทำเรื่องราวเกี่ยวชีวิตและธุรกิจของจ้าว เหว่ยในลาวในพม่าหรือไงข้อมูลจีนหน่วยสืบความลับจีนข้าราชการจีนตำรวจสันติบาลจีนเขามีข้อมูลหมดว่าชายแดนระหว่างยุนนานกับลาวที่ติดกันหรือยุนนานกับพม่าที่ติดกันนั้นใครบ้างที่ค้ายาเสพติดใครบ้างที่ไม่ได้ค้ายาเสพติดระดับจ้าว เหว่ยที่คุณโยงเขาว่าเป็นเจ้า นายใหญ่ของในตู้เห่าเนี่ยมันใหญ่จริงๆจะมีหรือที่เขาไม่รู้แล้วคุณคิดว่าจีนกับลาวเขามีข้อมูลเรื่องจ้าว เหว่ยน้อยกว่าที่อเมริการู้หรือไงเขารู้ดีกว่าอเมริกาแล้วเขาก็รู้ดีว่าอเมริกาเล่นมุกอย่างนี้ตลอดเวลาหรือว่าเบื้องหลังการแบ็คลิสต์จ้าว เหว่ยอเมริกาจะมีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นคุณชูวิทย์ครับในฐานะเป็นน้องนุ่งผมคุณกลับไปพิจารณาละว่าแหล่งข่าวคุณจะมาจากที่ไหนคุณรู้ใช่ไหมว่าเรื่องเสี้ยมคนในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงทะเลาะกันเองนี้เป็นงานถนัดของประเทศอเมริกาคุณมีมวยถูกคู่คุณแล้วคือสันทนะประยูรรัตน์และตู้เห่าแต่คุณจะต่อยอดเพื่อให้เห็นว่าคุณเนี่ยมีข้อมูลลึกซึ้งเนี่ยคุณกำลังเดินตกหลุมพรางที่เขาขุดเอาไว้ให้คุณคุณไปดูสิครับคนที่ลงทุนสร้างอาคารตามที่รูปผมไม่ลงให้ดูสร้างสนามบิน เพื่อดึงคนจีนที่บินชอบติดการพนันเขามุ่งเน้นไปที่คนจีนบินไปหมาเก๊าสามารถที่จะบินจาก เซี่ยงไฮ้บินจากกวางโจวบินจากปักกิ่งบินจากเซี่ยเหมินบินจากซันตุงมาลงที่สนามบินบ่อแก้วเข้ามาเล่นการพนันตามนิสัยคนจีนที่ชอบเล่นการพนันเข้ามาช้อปปิ้งเข้ามาซื้ออาหารการกินเข้ามาท่องเที่ยวเราและคุณชูวิทย์ควรจะกังวลมากกว่าว่าพอเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงกันข้ามเชียงรายเชียงแสนที่มีแต่ความเงียบสงบมีแต่ความมืดมิดมันกลับกลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีไฟส่องสว่างมีเครื่องบินลงสมัยก่อนคนจะไปคิงโรมันเนี่ยต้องบินเครื่องบินไปลงที่เชียงรายต่อรถไปที่เชียงแสนและข้ามเรือไปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละนี่คือความตกต่ำทางเศรษฐกิจที่เชียงรายเจออยู่แล้วและกำลังจะเจอมากขึ้นเมื่อเครื่องบินสนามบินที่บ่อแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนักท่องเที่ยวจะเฮโลไปเที่ยวที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่จ้าว เหว่ยและกลุ่มทุนของเขาเขาระดมทุนได้สบายมากเขาได้สัมปทานมาตั้งเป็นหมื่นกว่าไร่ 20,000 ไร่คนจีนที่มีเงินเอามาลงกันคนละ 5,000 ล้านบาท 5,000 20 คนก็แสนล้านบาทแล้วเขาระดมเงินมาได้ธุรกิจเขาทำใหญ่เกินไปที่จะไปคิดว่าเฮ้ยส่งไอ้ตู้เห่าเนี่ยมาทำงานค้ายาเสพติดแล้วเอากำไรเล็กน้อยๆมันคนละเรื่องกันเลยคนนินทาหมาดูถูกครับคุณชูวิทย์ครับเชื่อผมสิคุณกลับไปชกมวยกับรุ่นเดียวกันคุณดีกว่าอย่างเช่นสันทนะหรือคุณฟาดตู้เห่าต่อไปจะดีกว่าอย่าไปยุ่งเลยเรื่องพวกนี้เพราะคุณรู้ไม่จริงและคุณตกเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของประเทศทางตะวันตกอย่างเช่นอเมริกาผมขอนะครับผมไม่อยากให้คุณหน้าแตกมากกว่านี้